สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ในช่อง Creamy Channel ค่ะ วันนี้นะคะครีมก็ มาถ่ายละครค่ะทุกคน แต่ตอนนี้คือแบบว่าแต่งเป็นผีเนาะวันนี้แบบว่ารับบทเป็นผีแม่บ้าน <laughs> สวยปะ <laughs> คือแบบว่ามาครั้งเนี้ยรอบที่3นะคะทุกคน วันนี้มาครั้งที่3แต่แบบนี้วันนี้คือแบบว่าน่าจะเลิกเย็นๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่า เขาเพิ่งนัดตอน 10 โมงเองอะ เดี๋ยวเราพาไปดู นี่เนาะก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ตรงโรงรถนะคะ ลูกค้า อุ๊ย เห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ อะไรเนี่ย <laughs> ผีอะไรคะ ผีอะไรคะ
ท้องจ้ะ
ผีอะไรนะ
ผีคนท้องจ้ะ
ผีคนท้องจ้ะ
แต่ยังไม่ได้ใส่ท้องเลย
ยังไม่ได้ใส่ท้องใช่ไหม แต่นี่เหมือนท้องแล้วนะ
บ้า
เดี๋ยวเราไปดูผีต่อไปเลยจ้า
เนี่ยตรงนี้เราก็เสียง นี่นะคะบ้านที่เรา จะมาถ่าย บรรยากาศวางเวงให้ดู
ผีอะไรคะเนี่ย ผีอะไรคะเนี่ย <laughs> ผีอะไรคะ
ผีตำรวจ
ผีตำรวจ
โดนยิงตายแล้ว
โดนยิงตรงไหนคะ
โดนที่ท้องกับหน้าอก
เอ้ย น่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวใจดี
วันนี้ผีพักอยู่ ผีพักอยู่ ไปเข้าน้ำกัน ผีอะไรคะ
ผีด็อกเตอร์
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ อันนี้เนาะคือเป็นแบบว่ารอบบริเวณที่ถ่ายละครนะคะ ที่เนี้ยเป็นแบบว่าเป็นร้านอาหารนะคะของยุโรปเนาะอาหารยุโรปนะคะ แต่เหมือนว่าเขาแบบว่ามาถ่ายละครเนาะมาจ้างสถานที่ถ่ายละครนะคะ วันนี้นะคะครีมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตอนนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครีมด้วยนะคะ วันนี้นะคะครีมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ